ตอนนี้แฟนเฉยชามากเลยค่ะทำยังไงดีคะ ถ้าคุณจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยจากหมดรักเนี่ยกลับมาคลั่งรักคุณเนี่ยการใช้คำพูด ที่ทำให้คนมีอีโก้ยอมอ่อนลงครับเวลาคนหมดรักแล้วมันดันเป็นคนมีอีโก้ยิ่งคุณชวนคุยมากเท่าไหร่มันจะไม่คุย ทักไปมากเท่าไหร่มันก็จะไม่คุยหรือบางคนยังคุยกันอยู่แต่มันจะตอบน้อยตอบสั้นหรือมันจะมองเห็นแต่ความผิดของคุณทั้งนั้นคือโยนความผิดให้กับคุณครับและเขาจะรู้สึกว่า เขาถูกตลอดคือคนประเภทนี้มันยอมแพ้ไม่เป็นยิ่งคุณพยายามเอาชนะเขามากเท่าไหร่มันยิ่งพยายามเอาชนะคุณมากเท่านั้นครับ เพราะคุณชนะใจเขาไม่ได้ครับคนประเภทนี้ครูคมจะบอกให้จุดอ่อนของเขาคือคำชมครับใครอยากเป็นคนที่ชมคนเก่งบ้างชมแล้วได้ใจ ชมแล้วคนรู้สึกใจละลายชมแล้วคนรู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญคนหนึ่งที่ไม่ว่ามีอะไรก็ตามแต่เขาต้องติดต่อคุณเป็นคนแรกโทรหาคุณเป็นคนแรกทักหาคุณเป็นคนแรกแชทกับคุณเป็นคนแรกมีข่าวดีอะไรก็ตามแต่อยากคุยกับคุณเป็นคนแรกครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้100 คำชมของคนฉลาด ในโลกของความรักเนี่ยบางคนทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้คนรักรู้สึกดีแต่ลืมไปว่าบางครั้งสิ่งที่เล็กที่สุดกลับเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการรักษาหัวใจของใครคนหนึ่งเอาไว้ ใครมีแฟนเป็นคนมีอีโก้บ้างอะอยากให้คนมีอีโก้ใจละลายไหม การชมเกี่ยวกับความสามารถ เช่นคุณเก่งมากเลยนะที่อดทนกับเรื่องลักษณะนั้นหรือเรื่องแบบนั้นมาได้นานขนาดนี้คนมีอีโก้จะรู้สึกว่า มันจะรู้สึกว่าหลงไหลและภาคภูมิใจในตัวเอง สิ่งนี้มันทำให้คนมีอีโก้ผูกพันกับคุณในระดับลึก ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ